สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังทำคอนเทนต์ใหม่นะครับ คือคอนเทนต์แบบว่า เปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ แล้วก็รอบนี้ก็มาทำคอนเทนต์เดิมนะครับ เปิดแบ่งปันนะครับ ช่วงนี้ก็จะเอาแบบพระของแบบน้องพี่ๆน้องๆที่แผนกนะครับ มาแบบใครอยากแบ่งปันก็เดี๋ยวผมมาลงให้นะครับ <coughs> พี่ๆท่านใดแบบว่าดูเป็นหรือว่า ถูกใจก็สามารถแบ่งปันได้นะครับ อันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเส็งวัดบางนานะครับ เป็นดอกนี้จะเป็น ตะกรุดสามกษัตริย์นะครับ ตะกรุดสามกษัตริย์นะครับ ไอตะกั่วทองเหลืองทองแดงนะครับ แต่เรื่องการแบบว่าการถักเนี่ยจะมีแบบ ถัก2แบบหรือ3แบบผมไม่แน่ใจนะครับ ที่เห็นนะครับก็จะเอกลักษณ์ก็จะถักแบบนี้แล้วก็ หัวท้ายนะครับ ปิดด้วยอย่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยว มาดูนะครับว่า ผมจะเปิดราคาที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะสมราคาไหมนะครับ เรื่องราคา ไม่มีราคากลางนะครับสำหรับพระเครื่องนะครับ เพราะว่า อยู่ที่ความพึงพอใจนะครับของทั้งสองฝ่ายนะครับ เปิดแพงไปเปิดถูกไปก็ ใครถูกใจก็ แบ่งปันได้นะครับ เดี๋ยวพามาส่องนะครับ ตะกรุด3ดอกนะครับ ที่ไม่ใช่ครับ ตะกรุดสามกษัตริย์นะครับ ตะกรุดโทนนะครับ น่าจะเป็นจุ่มอะไรนะ จุ่มน้ำว่านหรือว่าจุ่มอะไรนะยางไม้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวพามาส่องดูนะครับ ก็ ดูตะกั่วก็เก่าอยู่นะครับ แล้วก็ทองแดงทองเหลืองก็เก่าอยู่นะครับ ผมก็ไม่ค่อยเก่งนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ใช่สายตรงนะครับ ผมก็ อาศัยแบบว่า แบ่งปันมามั่งนะครับ แล้วก็เอาของพี่ๆน้องๆมามั่งนะครับ ถ้าใครแบบพี่ๆน้องๆอยากเปิดแบ่งปันผมก็ เอามาลงให้นะครับ เดี๋ยวมาส่องกันเลยดีครับ ส่องเนื้อตะกรุดก่อนตะกั่วก่อนนะครับ ถ้าไม่ชัดขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับ โอ้โหตะกั่วนี่เก่ามากนะครับ แล้วก็ทองแดงก็เก่าอยู่นะ อันนี้ทองเหลืองนะ ไอ้ อะไรนะมองไม่ชัด ตะกั่วนะครับ นี่นะครับตะกั่วอยู่ข้างนอกแล้วก็เป็นทองเหลืองนะครับ ทองเหลืองอยู่ข้างใน แล้วก็ในสุดจะเป็นทองแดงนะครับ และดูการถักแบบปิดหัวท้ายนะครับ ดูนะครับ เนี่ยเขาจะถักแบบนี้ นี่ครับ แล้วก็ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นแบบว่า ยางหรือเปล่าน้ำยางหรือเปล่านะ เนี่ยตรงนี้ครับคราบตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นยางหรือเปล่านะครับ จุ่มน้ำ ยาง หรือว่าน้ำว่านก็พี่ๆท่านใดมีความรู้ก็แนะนำได้ครับหรือว่า ผมก็ไม่ค่อยได้เก่งนะผมก็อาศัยว่าพูดไปเรื่อยนะครับ ถูกผิดถูกก็อย่าว่ากันนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดถูกใจก็แบ่งปันได้นะครับ พามาส่องรอบ ช่วงนี้กล้องผมเป็นไรไม่รู้ไม่ค่อยชัดเลย นี่ครับโอ้โหแต่ทองเหลืองนี่เก่าจริงครับทองเหลือง ก็จะส่องให้ชัดกว่านี้อยู่นะ นี่ครับความชัดไงตรงนี้เนี่ยไม่รู้คราบน้ำยางเอ้ยน้ำ ยางหรือน้ำอะไรนะครับเนี่ย ถ้าพี่ๆท่านใดอยากแบ่งบูชาก็คอมเมนต์มาได้นะครับใต้คลิปนี้เลยนะครับ แล้ว ผมจะเปิด ราคาที่ ตะกรุดดอกนี้ที่ 9,000 บาทนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดมีความรู้หรือว่าอยากแบ่งปันก็ คอมเมนต์มาเลยนะครับใต้คลิปนี้นะครับ คลิปนี้ถ้าใครถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ